ไปรับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยว งำ อยู่ไหนคะ
ฮัลโหล
จะไปรับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ไหนคะ
อยู่หน้าร้านค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปรับค่ะ
เปลี่ยนให้ฉันเป็นบ้าเธอก็รู้ฉันรักเธอมาก
โอ๊ย โทษทีพี่ชาย ว้าวน่ารักจุง
มาตอนไหน
ก็มาตอนที่พิมพ์ไปบอกกันแหละ
ก็คือมีคนนอนน้อย
ก็คือเข้าเวรอะเนาะเข้าเวรเป็นเชฟนิดหน่อย
เขาไปตอน11 โมง ใช่เปล่า10 โมงสิ
อุ๊ย ว่าไปอีกคันป่ะไม่คิดมือรถยนต์ชนหรือเปล่า
ไม่โดนเขาเห็นไม่โดน
อยากเห็นวิกฤตเราเลยนะ เอาไปจัดเอาไปรูป ถ้ากูโพสต์มันจะมาเลยปะเนี่ย ถามก่อน ขอสอบถามหน่อยครับคนเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ ถ้าสมมุติผมโพสต์ เราจะวิ่งมาเอาตังค์หรือเปล่า
หูเขาดับกันหรือเปล่า
หรอ ไม่โพสต์ดีกว่า
ก็คือง่ายมากเลยนะตรงเนี้ย
ไม่กลัวง่ายไม่เท่าไหร่หรอกกลัวคนเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่แล้ววิ่งไปเลย คือ มันคือมันต้องมันคือจบเลย
ทำอะไรอะพี่วันนี้ผมเพิ่งเข้ามา
ไอ้สภาจัดกิจกรรมซ่อนแอบ
อ๋อ
เปลี่ยนชุดดิเปลี่ยนชุดเป็นชุดไว้
แล้วเขาหาเสื้อ
แล้วไปคุยกับเบเลยบอคุยกับไว้เบเลย เบได้เลย อืมมาแน่ เขาว่ามาปุ้ม
สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่
เออไม่เหลือดิเชี่ย เอาแน่แบบว่ามันเหมือนว่าโลโถมมาแบบว่าโถมอะถาโถมแน่อะ เอาแน่ เดินมาทักหาว่าก็ไม่หา ก็ตอบได้ตรงๆแล้วตอนนี้ผมก็บอกแล้วว่าเราผมคุยกับใครผมคุยจริงจังไง อ้าวผมเลิกแล้ว น้ำตาค่อยสิไหลวะ ขอบคุณ50ดวงนะครับ เออ ใช่แม่งมาซอมบี้ชัวร์ลองดูป่ะล่ะ มาริโจ๊กอะไรครับใช่มาริโจ๊กแต่ผมไม่รู้เรื่องโจ๊กอะดิแล้วก็ตัดโจ๊กออกแล้วเป็นมะลิแล้วกัน แสดงว่าเข้าร่วม
<laughs> ไปก่อน
โอเคเจอกันน้องชาย ชุดไหนชุดไหนก็น่ารักค่ะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า เสร็จแล้ว
โอ้ไปกันดีกว่า
ฮัลโหล
ก็ว่าจะรอนาน
อยู่ร้านเสื้อผ้ามารับดิ
ไม่รอได้
ร้านเสื้อผ้ากลางเมืองเนี่ย
มีจุดแบบว่ามีที่อะไรแบบแนะนำไหมแบบนี้ไหม
เออ ไม่ค่อยได้ซ่อนด้วยอะสิ
งั้นเดี๋ยวเขาว่าไปแป๊บหนึ่งดูก่อน อ๋อเจ๊ แบบว่ามองหน้ามากไปไม่ได้มองทางอ่ะ
ก็คือจะให้เขินไปไหน หาที่ซ่อนไม่ได้ดีเพราะว่าไปอยู่ในใจแล้วอะ
ว้าวถึงหรือเปล่า จึ๊บ
<laughs>
เอ้ยจึ๊บ
อึ๊บ
โอเค
นี่ไงเขาเจอแล้ว
เอ้าเล่นด้วยเหรอเรา
<laughs>
ไม่มีทางปีนขึ้นมาหรือเปล่าวิ่งไปดูเขาเลย มันมีทาง มันมีทางปีนอะ
ใช่มันมีทางนี้ แล้วมันก็ขึ้นได้ตรงนี้ที่เดียว
ชัดเลยเราเหินมาทำไมอะ
ทำไมไม่ถามเขาก่อนล่ะ
ไม่เป็นไรถือว่า
ไม่รู้ว่าจะเหินมาตรงนี้
ถือว่าไป10,000
แต่ยังไม่มีเสียงคนมานะ
เดี๋ยวก็มี
ใช่
เนี่ยคนเนี้ยที่แบบว่าเสียดายจัง ฮะ เออเออ นี่แสดงว่าเขาก็ต้องเหินขึ้นมาอย่างเดียวละ
แล้วถ้าเขาปีนขึ้นมาแล้วเขาติดอยู่ตรงนั้นนะ
ก็ห้ามไม่ให้ไง
โอเค
อะ เดี๋ยวนะ
นั่นไง
ปีนขึ้นมาไม่ได้หรอก
ปีนไม่ได้เหรอพี่
ใช่ปีนขึ้นมาไม่ได้ครับ
เดี๋ยวขอลองไป
เพราะถ้าปีนขึ้นมาพี่ไม่ให้ไง
ลองแล้วเหรอ
ไหนเราปีนขึ้นมาดิโอ้โหทะลุง่ายเลยวะ
ผมเห็นรถพี่เนี่ยกำลังออกจากบ้าน
กลับลงไป
ต้องขึ้นยังไงอะ
กลับลงไปหาทางขึ้นมาใหม่
ขึ้นยังไง
เออพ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 อหน้าอูดดีวะ เชี่ย เอา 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 ขอโทษ
จะมีคนเหินมาได้ไหมนะ
เขามี
นั่นไงโอ๊ยเขาเหิน
นั่นไง อุ้ย
โอ๊ย
เชี่ย
เราจะโดนเราจะโดนช่างดุไหม
เอาเป็นเหินอย่างเดียวครับเห็นไหมที่พิมพ์
อะไรนะครับ
เราต้องเหินมาจากเนินนู่น เราต้องเหินลงมาหลังคาเท่านั้น
เหินเหรอพี่
ใช่
โอเคครับ
ครับ
โอ้
แล้วเราจะโดนช่างดุกันไหม
อ้าวถ้าสมมติรถเขาพังใช่ไหมเขาก็ต้องซ่อมที่ช่างไง ลงไม่ได้ใช่ไหม
รถขยับเลยได้ไหมผมลงไม่ได้
ว่าแล้ว
พี่ลงไม่ได้ เหินมาอย่างเดียวเหรอพี่
เอ้ยเหินมาอย่างเดียวดิเฟี้ยว
ได้
พี่ขอชมหน่อยว่าเชี่ย10,000มาดูกันดีกว่า
ก็คือเสียงแบบว่า ใช่
อ๋อ ไม่เดี๋ยว
เอาลงไปนะ
อุ้ยเขามาโชว์ ตุ้ม
ก็คือเราหางานให้ช่าง
ต้อง10,000นะจุดนี้ให้20,000ดีกว่าจุดนี้ให้20,000ดีกว่า
เขาจะได้มีแบบมีแรง นู่นเขาไปตกอยู่นะ
เอ้า เอาล่ะครับต้องเหินมาเท่านั้นครับ นี่เหินมาแบบนี้แบบนี้
นี่มีแล้วคันนี้
แบบนี้ เรียบร้อย
ปึ๊บ อ๋อ
กินนิ่ม
ทันไหมครับ
สุดยอดครับ
ขอบคุณครับ
บัตรขอเรียกบัตรหน่อย
ของ
ต้องเหินมาไอ้เหี้ย
ใช่ครับต้องเหินมา
จริง
โอเคโอเค
ขึ้นไหมครับบัตรขึ้นไหม
เออไม่ขึ้นหน่วงเราแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าไปทีเดียว เดี๋ยวให้20,000จุดเอ้ยโอ้โหเรารวยเอาไป10,000เดียวพอ พอละ
โอ้โห
ไม่พูดเดียว
ผมว่าสองคนนะผมว่าสองคน
แล้วอย่างนี้ได้ไหมครับพี่เจอแล้วใช่ไหม
ได้คนเดียวครับมีคนได้ไปแล้วครับใช่
อ๋อโอ้ครับผม
ครับ เราต้องเหินมาเท่านั้นด้วย ใช่เมื่อกี้สวยๆเลยแบบว่าลงมือกันสวยๆเลยอะ คือเมื่อกี้พี่เห็นคามาโชเหินมาสองรอบแล้วเลยยังไม่ถึง
เออผมเป็นเขาช่วงสองคัน
ได้พี่โทนี่เอามาส่งเลยพี่
ได้
ผมลงแล้วโอ้โหได้ไงพี่เห็นแล้วเนี่ย
ขอ
โอ้โหจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
สุดยอดสุดยอดรอจุดหน้ารอจุดหน้า
รถคนละระดับเลยพี่ชาย
โอ้
5,000ค่าซ่อมป่ะพี่5,000ค่าซ่อมได้ป่ะพี่
มีคนติดข้างบนดูดิ
พี่บีเอ็มนะผมเข้ามาโชว์เลยพี่ชาย
โอ้โห
5,000ค่าซ่อมเลยพี่
โคตรสวยเลย มันน่วงอ่ะ
ได้ผมขอ700
เลขอะไรครับ
700 พี่ชาย
ครับผม
เลขอะไร
166ครับ166
เออขอบัตรอีกรอบได้ไหม
700พี่ชายพี่โทนี่
ผมกดไปแล้วครับมันไม่ไป
เป็นไงเบ มึงว่าพี่สนุกปะ
โคตรหนุกเยอะอะแข่งกันเถอะ ชอบ
ใช้คุ้ม
เอาเหินที่แบบธรรมดาไปไม่ได้ไหม
เออใช้คุ้มเลย
ไอแปดเท่านั้นอ่ะไอแปดเท่านั้นอ่ะ
โอ้ยเหินกันตายเลยกูบอกให้
ร้องละงม
แต่กูบอกเลยหาเรียมเหิน
แต่ตอนนี้มันหน่วงอะดิ
ใช่ตอนนี้มันห่วง
หน่วงนั่นไม่ได้เลยอะ
เสียงกระตุกด้วย
นี่รีเมือง
โอเครีเมือง
เดี๋ยวเรามาเจอพี่ที่กาดเขียวแล้วกันโอเคไหม
ได้ครับได้
โอเคโอเค
ครับ
ไปสภาดึก
ไปเร็ว
กับสภา ขยายเวลาก็ได้เดี๋ยวไป6 โมงเลยไป
ใช่ครับบอสเดี๋ยวสมัยเวลาเอา
แอ๊ก
เออเก๊ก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 มันดิบอส
ไม่เลยหรอกกูเห็นทุกการกระทำของมึงอ่ะมึงก็ไปซ่อนกันมึงไปพารับหญิงที่เชฟไปแต่งตัว
บอสผมก็ทำงาน ผมแต่ละจุดบอสไม่เห็นเหรอจุดแต่ละจุดโหดโหด
เคแตก
เรียบร้อย
แตกตรงนี้
มันเป็นความจริงใช่ไหมพี่โทนี่
ใช่ มันก็ต้องทำงานด้วยรับหญิงด้วยปกติ ควบคู่กันไป
ปกติรับหญิงใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ ไม่ค่ะเป็นคนเดียวค่ะ
น่ารักไม่ไหว แต่ยืนแอคไม่ขึ้นน่ะ
เรียบร้อยค่ะ